กระเทียมเหลืองได้ที่แล้วเราก็จะเอาหมูหมูสับนะคะ ลงมาผัด ก็จะปรุงรสด้วยน้ำซอสซีอิ๊วขาวแล้วก็ซอสปรุงรสค่ะ ใส่น้ำตาลมะพร้าว ตัดรสเค็ม ผงปรุงรสค่ะ ตอกไข่ลง วันนี้ ใช้สามฟองนะคะ ขยี้ไข่ให้แตกค่ะ ตามด้วยดอกหอมค่ะ ถ้าแห้งไปก็จะเติมน้ำนะคะ ชิมรสดูก่อนค่ะ อืม ได้ที่พอดีเลยค่ะ อร่อยมากๆ